สวัสดีเจ้า วันนี้ขอนำเหนอ <laughs> ดอกคำมอกหลวงอีว่าเจ้านี่ งามก็ แต่แหมจื่อหนึ่งเปิ้นก็ฮ้องว่า ผาด้ามอีว่านะ แต่คนเหนือเฮาฮ้องว่าแสร่งหอมไกลอีว่านะเจ้าเนาะ อันนี้ป้อเป็นคนปลูก ไว้ที่บ้านนี่เลยเจ้านี่ กลิ่นมันจะหอมนวลเจ้า ต้นมันจะเป็นอย่างอี้นะเจ้า บ่ค่อยสูงเท่าใดฮะ เพราะว่าปลูกมาได้ประมาณหกปี งามเนาะ งามถูกใจขนาด เหลืองอร่ามทั้งต้น งามอยากให้มาเห็นของจริงอะ งามขนาดเจ้า เฮาก็ยังเอามาใส่แจกันได้ตัวนะเจ้าเนี่ย จัดงาม <laughs> บ้านไผมีพ่องเจ้าต้นนี่ แสร่งหอมไกล หรือผาด้าม หรือคำมอกหลวง จื่อเขาจะมีหลายจื่อเนาะ งาม ถ้างามก็กดไลค์ให้ตัวนะเจ้า